ซ้ายสุดแล้วครับเก่งยังไขว้ได้ ทืบ
ขวาอย่างเดียวเลย
เจ้าอยู่เดียวนะเจ้าขังมานะ เจ้ายังคำฝันเลย
โอ้ยยาก
เป็นขาขวานะครับไม่ใช่ขาซ้ายนะครับ ใช้ข้างไม่ถนัดทั้งคู่นะครับ พี่แปะเปิดได้ อู้ยกขวา โดนแล้วครับพี่แปะครับ
ไปเรื่อยหนู
นี่5-4ลองกัน 8,000 นะครับ สนามริมบึงนครจังหวัดขอนแก่นนะครับหยอดบ้างพลิกต้องลากแล้วครับพี่แปะ ปาดอ้าวแปะขวาโดนแน่ครับลูกนี้กระทืบเกี่ยวยังขึ้นอยู่เสกสรรขวาเหยียบ
เฮ้ยดีเลยดีเอาเสียงขา
ไม่ได้แต้มครับ
ก่อน
นำ4-3แล้วเสกสรรเสิร์ฟ ซ้ายแล้วครับ ยังไขว้ได้ ฮืบนี่ครับ
หนูไป
น้องฟุก กำลังกลับขอนแก่นเลยครับพี่โยน น้องฟุกถึงขอนแก่นแล้วนะฮะ
ทำกลับบ้านแล้ว
เข้าไปซ้อมบ้านมะขามอยู่นะฮะพรุ่งนี้เจอกันสนามหนองบัวนะครับป้ามี่ พี่รับฟุกไปด้วย เก่งยาวๆนะครับต่อ 2-1 ครับข้ามไม่ถนัด ยังได้ครับเจะเก่งลาก เหยียบแล้วครับมาครับแต้ม4 เท่า
เอาเลยเอาเลย ตื่นไปหนูตื่นไป
เคยเห็นเตะอยู่ครับ ข้ามขวามวนได้ สั้นแบ็กได้ข้ามขวาฟรีนะครับ พี่แปะต้องถอยไปเปิดขวาครับ เปิดซ้ายโทษนะครับ
ต่อมาตัวต่อมาตัว
แพ้นี่แพ้กุ้งแล้วต่อไปกุ้งลงได้ไหม
นาสน
ลงสอง หนังเพื่อนั้น
ความรักสวยงามเสมอ <laughs> ข้าพเจ้าต่อ3คนเลยแล้วครับ โอ้โหไขว่ขวาครับลากเข้าไปขึ้นเหยียบ โอ้ไม่ข้ามครับ จังหวะต้องเร่งนะครับ นำ 5-4 แล้วครับ เสกสรรกับแปะครับ คนเดียวเพียวจัดกดหัวใจด้วยขอบคุณนะครับ เริ่มขายแล้วครับตลาด
ผมสั่งมือยกซ้ำมันนี่แม่ง
กูเสียมึงอยู่เก็บมา
700
ดูว่าจะเก่งจะต้านได้ไม่ได้ครับ
แค่เขาสิเอิ้นข่อยจักเขาสิเอิ้นเจ้าเอ็มโมมา
5-4
อยากไปเอา
เจ้าหูเหี่ยวเขาสิเอิ้น
โอ้โหเสือลุยออกครับ
ไปเอิ้นเอ็มโบมามันก็หันมาเลยเหมือน อารมณ์อันเอ็มโบมาคือผู้ใด
ขอบคุณเสียคมนะครับให้การสนับสนุนไลฟ์สดในครั้งนี้ครับเจ้าของฟาร์มไก่ชนกอเพชรฟาร์มนะครับ
ถามผู้จัดการเทมโบมานักฟุตบอลกองดาเด้อว่า
ไก่ดาวเด่นเจ้าแสนเก่งนะครับพม่า 2แผ่นดินนะครับ
เออบอกกันกูเรื่องอยู่มาถามเปิดสนามผู้ใดฮู้จักบ่
อยู่อำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และก็เสียอาร์มนะครับลูกชายเจ้าของ สมาคมสนุกเกอร์ฟาร์มหน่วยนะครับ อยู่อำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกันยกแล้วครับ ทีบสวนนะครับเจ้าเก่งมาครับ5 เท่า
เขียวเขียวกูฮู้จักเอ็มโบมาบ่กูถามก่อน กูจักบ่
ชอบสนุกเกอร์ต้องชอบ
เยี่ยมไว้ไอ้เยี่ยมไว้เสียหรอก
ฟาร์มหน่วยสนุกเกอร์ถูกสอบถามได้เลยครับเสกขวาขวาก็แปะปาดซ้าย
เป็นยังข่อยต้องเฮ็ดเอายังข่อยต้องเฮ็ดบ่
เก่งหลังเท้าขวา
ฟัง ให้ความตั้งใจเอาเร็ว
FC น้องเก่งขอบคุณนะครับพี่เสกมีเหลี่ยมในอีกไหมครับ
เร็ว
รอเหลี่ยมกระดาน 3-1 นะครับ มีเข้าเส้นไม่เข้าเส้นยังจีบกันไม่ติดนะครับ
เอาเกมนี้กับบ้านนี่เกมนี้กับบ้าน
เป็น5 เท่าแล้วครับ
เอ็มโบมากำลัง
หยอดบ้างแปรขวายกซันแบ็กหรือเปล่าครับ ได้จริงๆด้วยครับ
เตะเสยไหม เก่งๆระวัง
ฝักได้หลวงได้นะครับ
มันใจอย่าความมัน
เอ็มโบมา
เป็นข้ามฟรี ไม่มีบล็อกนะครับ ใช้ข้างไม่ถนัดทั้งสองข้างนะครับ
ห้ามหูจักบ่
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ
โยจะไม่ได้เจอหาโนบ็อก
บอกเสียหนุ่มเสียงเบาๆหน่อย <laughs> ปาดเอ้าหลังเท้าขวาได้แล้วครับขึ้นฮืบ นี่ครับโอ้ย เดี๋ยวพาไปจัดลูกละ500พี่ชินบอกให้เบาๆหน่อยครับเสียหนุ่มครับ เดี๋ยวพาไปจัดลูกละ500นะสนุกอ่ะ พี่ชินอ่ะบอกเบาๆหน่อยครับ
ถามไล่เล่
ว่าง
ไล่เล่ไล่เล่ ไล่เล่
ขอ2ตัวนิดๆนะครับปาโยโอ้ยเมื่อกี้ผมหมดบอละบอหน่อยนะครับปาดยังเกี่ยวได้ครับ
โอไปชิดแล้วเบิ่งอยู่บ่
อยากเบิ้งเลยเนาะ
เบิ่งบ่
ไล่เล่
ผมงวดที่แล้วผมให้ไป42 43นะครับ
ถ่ายได้ถ่ายเลยถ่ายเลย นุ่มอยู่นี่ถ่ายเลย
เดี๋ยว
ทีมงานอัสดาอยู่นี่นะผม
สวัสดี600กว่า user นะครับรับชมตอนนี้
เจ้าสีเด่นเรื่องสีเอา
เราอยู่กันที่สนาม
เก้าเหนียว
ริมแก่นนครจังหวัดขอนแก่นยังไฟได้ครับน้องเก่ง ปาดแล้วครับ
อันนี้กับเรื่องสีเจ้าสีเด่นห้างใดเอานี่
จับฉลากไหม
บ่รู้ยังบ่ทันจับ
เบียดเอ้ยเสียครับบ่เคยซื้อลอตเตอรี่ฮอดพันก็ซื้อฮอดพันเฮา
ห้างใด
มักแห้งๆครับบ่อยู่จักตัว ผมซื้อตัวอยู่นะครับไปก็ให้เขากินอยู่เราก็ได้นะครับ6-5ตัดแล้วครับถอยไปเปิดเสกสรรยกขวา ปาด
ลูกนาเนี่ยนะลูกหยอดลูกยังเราเกี่ยวออกไปเลย
เรามาดูต่อฮะ อาจจะขยับได้ทุกเวลาเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่นิ่งจริงๆนะครับ ทีบนี่ครับเดินมาเกี่ยว เสกบัตรยาวไปเชียร์ได้นะครับคอมเมนต์ได้น่ารักทุกท่านนะครับ
อย่างว่าแม่ง
ยังไม่ถึงพันนะครับ แบตเตอรี่ต่ำแต่ยังดูได้ครับ 20% สบาย ตัดซ้ายแล้วครับไขว้ ยก หยอดนี่ครับสวยงาม5-6ขวายาว ยก ฮืบ ไม่ เสิร์ฟใส่หัวสิ ลองสักลูกดู ปาหานติดลบพอครับ เสียไป2คู่นะครับปาหาน สักยังไหลยาวได้ครับ เอาแล้วครับ พอมา ยกขึ้นไป สลับขาเอา โอ้โหเป็นลูกพูดนะครับ
ช่วยซ้อมเชียร์ก่อนนะเชียร์
สวัสดีพี่ด้วยความน่ารักนะครับขอโทษ เกินพ้นโพด <laughs> ครับ เปลี่ยนแดนนะครับเรามาดูพี่เสกบ้างนะครับ ซ้อมยังไงได้อย่างนั้นนะครับ สู้พี่เก่ง ได้ยุติครับสูสีครับสูสีบอกไว้เลยสูสีนะ เหลี่ยมนี้น้องเก่งไม่ใส่นะครับ7-5หยอดนะครับเสกสรรวิ่งครับแปรขวาได้นะครับนี่ยก ปาด ปาดโรยครับ ได้ครับนี่ยก ปาด ปาดโรยครับ
มื่อนี้มันได้ไรไปครับ
พรุ่งนี้นะครับ เป็นเหลี่ยม เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อกตะกร้อ open ชายคู่นะครับ เปิด open นะครับหนองบัวคาเดมี่นะครับณสนามนั้น เก่งมากกว่าขาขวาขาซ้ายขาขวานะครับล้นแล้วครับเจ้าเก่ง ยกแล้ว ปาดโดนเกี่ยว 1-2ยังได้อยู่ครับขวาเจ้าเก่งโอ้โหนี่ครับคนเหือเอาแล้วแต่ว่า ตรงข้ามมีครับ ดีด้วยครับ พี่เสกมาแข่งรายการอะไรครับมาไกลจัง ตะกร้อ open ชายคู่นะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อกครับ นี่ครับปัดขวาโอ้โห ยังอยู่นะครับ ขอบคุณสมาคมสนุกเกอร์ฟ้าอำนวยของเสี่ยอาร์มด้วยนะครับ อยู่บัวทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับให้การสนับสนุนไลฟ์สดทุกครั้งนะครับ ทืบนี่ครับ ขึ้นลอยไปปาดขวาครับ ส่งค่ารถเสกสรรด้วยนะครับ กินไป3เหลี่ยมแล้วนะครับเสกสรรทับทอง นี่เหลี่ยมที่4นะครับ มาลุ้นว่าจะ 4-0 หรือ 3-1 นะครับ โอ้ขึ้นมา700กว่าแล้วนะฮะลุ้น1,000 คนนะครับคลิปนี้ น่าจะถึงได้นะครับ ถ้าร่วมแชร์ช่วยกันนะโอ้ยแปรขวาเจ้าเก่งนะครับนี่เสิร์ฟ เกินเก่งสมชื่อแล้วขอบคุณนะครับ ไม่นิ่งนะครับกล้องผม ใช้มือถ่ายนะครับ FC ทั้ง3คนขอบคุณครับน่ารักนะครับ ที่แปะเปิดแล้ววิ่งเข้าไปทำนะครับ จิ้มนี่ง่ายๆครับ
บอก เสิร์ฟถึงหัวมาเลย ลำตัวกับหัวนะ เขาไม่เสิร์ฟแต่ขาเขา
6-8ครับเกม13นะครับ ขวายาวออกหลังนะครับ
กรรมการมาตรฐานบ่
เจ้าตาเตะไป3เหลี่ยมกิน 3-0 นะครับ ป้าบอกนะฮะ ย่างไหล
เจ้า แบ่งให้เพื่อนรู้เลย
นี่ครับถีบไปเรื่อยนะครับแผล สนามครับ อีกแล้วครับซ้ายยังได้อยู่เสกสรรยกขวา ปาดโอ้พี่บัสครับ ไม่ทราบว่าใครยืนคู่ใครนะครับต่างมวยต่างซุ่มมานะครับ ชื่อทีมยังไม่ทราบกันด้วยว่าใครแข่งทีมอะไรนะครับ10-6ครับ เอาอย่างที่เดิมแปรซ้าย เสกสรรทำเองเอาไม่ทำครับ บัดแปรยอดหลังเท้าขวาเจ้าเก่งป้าต้องให้ครับ ต้องให้แล้วครับต้องให้แล้วครับ โอ้ ดูเอานะครับ ถือว่าเกินคนนะครับลูกห้างมาไกลเนาะ ไม่เมื่อกี้บนาท่านเนี่ยนะ ชุดเอื้อมอ่ะ เอาละครับ แพ้เฮ้าแล้วครับมีคนสูบบ่เนี่ย ถ้าทั่วประเทศแพ้เนี่ยเฮ้ย แพ้ซ้ายบัดเสกยกเสก ขวา จะเก่งขวาขวาที่สอง สั้นแบ็คขวาได้เห็นแล้วครับโอ้โห สวยงามครับสั้นแบ็คขวา ใครไม่ได้ดูวันนี้ได้ดูแล้วครับ เพียงกระเทียงโขกไปเรื่อยๆนะครับ แต้มในเกม 12-6 ครับ ตัดยอดบัตรล่างแล้วครับสายล้วนๆอ้าวเรียบร้อยครับ โอ้โห 13-6 เจ้าเก่งก็สามารถกู้ขึ้นมาได้1เซตนะครับ ขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนการไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับ สนุกเกอร์ฟ้าอำนวยของเสียอาร์มนะครับอยู่บ้านสว่างตำบลสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หน้าเพจนะครับ และก็